สวัสดีครับผมต่อนะครับ คลิปนี้จะมาเล่าประสบการณ์ สำหรับการ ทำตลับนะครับ คือล้างตลับแก้ไขตลับที่มัน เล่นไม่ได้นะครับ เท่าที่เจอมานะ เผื่อ ใครยังไม่รู้ครับแล้วก็สำหรับมือใหม่ที่อยากจะ หาพวกของเก่า มือสองญี่ปุ่นนะครับตามสภาพหรือแบบของที่ไม่ได้เทสไม่ได้ลองเนี่ย ไปประมูลมาราคาถูกๆสาเหตุนะครับที่มันเล่นไม่ได้ มันจะมีประมาณนี้ นะครับผมจะบอกว่ามันเป็นอะไรมั่ง ไอ้ตลับเนี้ยจริงๆแล้วมัน เล่นไม่ได้นะครับ คือ แรกเริ่มเนี่ยส่วนมากเราจะเช็ดหน้าคอนแทคตรงนี้ ใช้แอลกอฮอล์เช็ดหรือว่าใช้สเปรย์ล้างหน้าคอนแทคอะไรก็แล้วแต่ครับเช็ดสำลี เช็ดให้สะอาดเสียบไปก็ ถ้ารอดก็คือปกติเล่นได้ แต่มันจะมี ไม่กี่แผ่นหรอกครับที่มันจะเล่นไม่ได้เนี่ยอย่างเช่นในแผ่นนี้ ผมเช็ด จนไม่รู้จะเช็ดยังไงละ แล้วก็ ถอดออกมาเหลือแต่บอร์ดมันแบบเนี้ย แล้วก็ล้าง เอาแอลกอฮอล์กับแปรงเนี่ยล้างเช็ด ล้างทุกขาเลย แล้วก็ล้างตรงนี้ หน้าคอนแทคมัน แล้วก็ใส่เข้าไปใหม่ปรากฏว่าก็เล่นไม่ได้เหมือนเดิม ตอนแรกก็คิดว่ามันจะเสียไปแล้วครับแต่ก็มานั่งดู นั่งเล็งอีกทีนึงบอร์ดมันก็สภาพดีนะครับ ไม่มีอะไรไหม้อะไรตรงไหนเลย ส่วนมากไม่ค่อยเสียครับ ถ้าจะเสียแบบ ชัดเจนเลยชัดเจนเสียแบบที่ชัดเจนนะ คือหน้าคอนแทคตรงเนี้ย โดนสนิมเกลือกิน ไอ้สนิมสีเขียวๆสีฟ้าๆกินจนลายมันขาดอันนั้นนะคือเสียแน่นอน ถ้าจะ ซ่อมลายอันนี้ผมไม่เคยทำนะ ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรซ่อมเหมือนกัน ให้มันเป็นลายขึ้นมาแบบนี้ ตลับนี้ ที่เจอ สาเหตุมันคือ ผมลองนั่งส่องดูครับ ขา IC เนี่ย มันเหมือนมันจะ อ้าออกมาขาหนึ่ง เพราะว่าสภาพตลับเนี่ยด้านนอกเนี่ยครับมันมีรอย ในกล้องนี่เห็นแล้วครับเนี่ยมันมีรอย เขียนขูดเขียนอะไรอย่างเงี้ย เยอะพอสมควรแต่ไม่โดนสติกเกอร์ด้านหน้า คาดว่าน่าจะทำร่วงครับไม่ร่วงก็ไปกระแทกอะไรแรงๆแต่ไม่ถึงกับแตก เลยทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือนทำให้ขา IC เนี่ยบางขาหลุดออกมา ผมก็เลย ใช้น้ำยาครับผสานทาที่ขา IC แล้วก็ นั่งเอาหัวแรงเนี่ยจิ้ม เชื่อมใหม่ทุกขาเลย ให้มันเกาะเหมือนเดิม แล้วก็ลองใส่ดูครับ ปรากฏว่าเล่นได้ เซฟได้ปกติหมดแล้วก็ เลยใส่ลังถ่าน1616แล้วก็เปลี่ยนถ่านใหม่ test save ได้ครับไม่หาย ไอ้ save ที่หายเนี่ย ส่วนมากจะเป็นตลับก๊อปแล้วเสือกใช้ถ่าน save มา ผมลองเปลี่ยนดูแล้วแม่งไม่หาย save อะไรก็ไม่ได้ขนาดถ่านใหม่นะ ก็เลย ส่วนมากอะ เขวี้ยงทิ้งแม่งเลย เก็บไว้แต่เปลือกบอร์ดใช้ไม่ได้หรอก ผมก็แก้ไม่เป็นซะด้วยดิ ครับเดี๋ยวจะลองให้ดู นี่ครับทีเดียวติดเลย ไอ้ตลับเนี่ย ผมเกือบจะ เอาไปทำ เป็นพวงกุญแจแล้วเกือบจะเจาะอยู่แล้ว เอาไว้เสียบคา ในสล็อตเนี่ย เสียบคาแบบไม่ต้องดันสุดอะกันฝุ่นเข้า ผมเสียบคาไว้เงี้ยน่าจะเป็นปีแล้วมั้ง แล้วก็เอากลับมาซ่อม ปรากฏว่ามันใช้ได้ครับเนี่ย โปเกมอน Red Pocket Monster Red Version นะครับ save ยังอยู่ แต่ เท่าที่ดูนะ ไอ้ตลับรุ่นเก่าแบบเนี้ย ถ้าถ่านหมดเนี่ย save คือจะหายไปเลย มันน่าจะใช้ถ่าน save เนี่ยร่วมกับถ่านเวลา ของตลับ ที่ใช้เวลาในเกมเดินนะครับใช้ถ่านตัวเดียวกันแต่ถ้าเป็นตลับ ของ Advance นะครับ โปเกมอน Advance เนี่ย save มันไม่หายนะครับผมลองแล้ว ยกถ่านเดิมออกเปลี่ยนถ่านใหม่ใส่เข้าไปพอเสียบปุ๊บ save มันกลับมาครับ มันน่าจะใช้ถ่านแค่เวลาในเกมอะ ไม่ได้ใช้ถ่านรวมกับ save ลงน่าจะ save ลง IC อะ แล้วก็เอาถ่านเนี่ยไปเดินเวลาในเกมแทน นี่ครับ เซฟกลับมาเหมือนเดิม เซฟติดปกติเล่นได้เลย จบแล้วตลับนี้ ใครที่มือใหม่ครับจะมาเป็นสาย หาเก็บของประมูลเก่ามือสองจากญี่ปุ่นเนี่ยก็คลิปนี้มีประโยชน์นะผมว่า เป็นข้อมูลสำหรับการล้างตลับหรือวิธีแก้ไขทำไมมันเล่นไม่ได้ ถ้าแก้ไขแบบง่ายๆก็คือเช็ดหน้าคอนแทคเนี่ยถ้าเสียบไปใช้ได้ก็คือจบครับแต่ถ้าล้างเช็ดจนเอี่ยมสะอาดเสียบยังไงก็ไม่ติด ก็คงต้องรื้อบอร์ดดูขา IC ครับว่ามีตัวไหนหลุดหรือเปล่า แต่ส่วนมากขา IC มันหลุดยากนะ ถ้าเป็นตลับแท้จากญี่ปุ่นเลยอะไม่ค่อยเสียหรอก อันนี้ก็เพิ่งเจอเนี่ยไอ้ตลับเนี่ย ตลับนี้มันก็ไม่ติดนะ ผมเห็นลาย หน้าคอนแทคตรงเนี้ย เหมือนมันจะขาด เดี๋ยวจะลองไปซ่อมดู ผมซ่อมไปแล้วเนี่ย แต่มันใช้ไม่ได้ไม่รู้ว่าขา IC ตรงไหนมันหลุดหรือเปล่า อันนี้ไม่ได้ประมูลนะครับอันนี้ซื้อมา แล้วเขาก็ส่งอีกตลับมาให้เพราะว่าตลับนี้ใช้ไม่ได้ เนี่ย ไอ้ตลับนี้ขาหน้าคอนแทคตรงนี้มันแหว่ง รอยผมเอาตะกั่วเชื่อมดึงกันไว้เนี่ย เดี๋ยวจะลอง ไปเชื่อมใหม่ให้มันเนียนอย่างนี้หน่อยเพราะมันตุงขึ้นมา ไปเดี๋ยวคลิปนี้ไปซ่อมตลับนี้ดีกว่า แล้วเดี๋ยวมาลองกันเล่นได้เปล่า มาครับเสร็จเรียบร้อยครับแล้วก็กลับมาใช้ได้เหมือนเดิม นี่ครับตลับที่เล่นไม่ได้เนี่ย อาการมันคือ ลายปริ้นมันขาดนะครับ ลายปริ้นมันแหว่งเกือบขาดอะ ก็เลยทำการเชื่อมใหม่ โชคดีที่ ลายปริ้นมันขาดด้านบนนะครับ เลยเชื่อมไม่ยากเท่าไหร่ อันนี้อีกตลับหนึ่งนะ อันนี้ตลับปกติ ลายปริ้นข้างบนเนี่ย ลายปริ้นตรงเนี้ย มันแหว่ง ไปข้างนึงก็เลยเชื่อมไป โชคดีที่มันมาขาดด้านบนเนี่ยถ้ามันมาโดนด้านล่างเนี่ยเชื่อมยากครับเพราะว่า ขาปริ้นที่เครื่องอ่ะมันจะเข้ามาดันตรงนี้ แล้วถ้ามันดันไปเจอที่พื้นที่ไม่เรียบเนี่ย มันจะทำให้ขาปริ้นในเครื่องเนี่ยเสียได้ โชคดีที่มันไปแหว่งด้านบนก็เลยเชื่อมด้านบนได้ นะครับมันจะมีรอยขาปริ้นอยู่ รอยขาปริ้นที่ดันเข้ามา มันจะเข้ามาไม่สุดหรอก เนี่ยมันจะอยู่ประมาณปลายๆไขควงเนี่ย ประมาณตรงเนี้ย มันจะดันไม่สุดบนเลย มันจะเข้ามาประมาณปลายไขควงเนี่ยจะมีด้านข้างนะครับที่เข้าเยอะ ด้านข้างเนี่ยเข้าเกือบสุดเลย ตรงกลาง ก็ประมาณนี้ เข้าไม่สุด เดี๋ยวจะแกะไอ้ตลับนี้ให้ดูครับว่าทำอะไรไปยังไง นี่ครับตอนนี้ก็เล่นได้แล้ว ตลับนี้เลยครับที่ซื้อมาแล้วเล่นไม่ได้อะเขาเลยส่งอีกตลับมาให้ ตอนนี้ก็เล่นได้ปกติเซฟได้เซฟไม่หลุด ส่วนมากตลับแท้มันจะปกติหมดครับเปลี่ยนฐานไปก็เซฟได้ไม่มีปัญหา ไม่เหมือนพวกตลับก๊อป ตลับก๊อปบางแผ่นเปลี่ยนฐานไปก็เซฟไม่ได้ บางทีเซฟได้พอถอดตลับออกเซฟหายนะครับเดี๋ยวจะเซฟให้ดู นะครับเซฟเรียบร้อยปิดเครื่อง เปิด นะครับเซฟมาแล้ว ครับเดี๋ยวแกะตลับให้ดู เดี๋ยวแกะตลับก่อน นี่ครับที่ซ่อมไป เนี่ยลายปริ้นมันก่อนเนี่ย ลายปริ้นมันก่อน ไอ้สองอันนี้ดีนะมันไม่ขาดเนี่ย ก็เลยเชื่อมตะกั่วเพิ่มเข้าไป ให้ตะกั่วมันสร้างลายใหม่ นะครับไอ้ตัว ที่นิ้วโป้ผมเนี่ย สองตัวเนี้ยมันก็แหว่งนะแต่มันอยู่ต่ำครับ ไม่รู้ว่ามันจะเชื่อมได้หรือเปล่าแต่พอดีมันใช้งานได้ก็เลยไม่ได้เชื่อมมัน ถ้าเชื่อมก็ต้อง ขัดให้มันแบนนะครับ โชคดีไปที่ลายมันยังไม่ขาด ที่ขาดก็คือเนี่ยอันเนี้ย อันนี้ผมชี้อยู่เนี่ย อันเนี้ยขาดด้านบนนะครับรอยผมใช้สายไฟเชื่อมมาไว้ เนี่ย ที่มันตุงๆขึ้นมาเนี่ย แต่ปริ้นมันไม่ถึงนะครับปริ้นที่เครื่องมันจะดันมา ประมาณข้างล่างเนี่ย ดันไม่ถึงข้างบน เนี่ยครับก็คือวิธี แก้ปัญหานะครับสำหรับลายปริ้นขาด แล้วก็ตัว IC หรือว่าชิปไอ้พวกเนี้ย ส่วนมากไม่ค่อยเสียนะครับถ้าที่เจอก็คือขามันอาจจะหลุด ก็แค่ ใช้หัวแรงอ่ะ จี้ไปทีละขาเลยให้มันเชื่อมใหม่ครับ เชื่อมไปให้ครบทุกอัน อันเล็กนี่ด้วยก็ได้แต่ผมไม่ได้ทำนั่นเล็กอ่ะอันเล็กดูแล้วไม่น่าหลุด เนี่ยสองตัวเนี้ย ถ้าจะหลุดได้ก็คือน่าจะร่วงกระแทกแรงๆอ่ะ แล้วก็สาเหตุที่มัน ลายปริ้นขาดก็เนื่องจากการเก็บรักษาไม่ดีนะครับ ไปวางตลับไว้ที่ชื้นไม่ก็มีน้ำเข้าไป เพราะว่าในวงจรมันจะมีไฟเลี้ยงอยู่ครับถ้าเจอความชื้นเนี่ย ลายปริ้นพวกเนี้ยถ้ามีไฟเข้ามาเลี้ยงอ่ะ มันจะเกิด ขี้เกลือ หรือว่าสนิมเกลือนะครับมันจะกัดลายปริ้นขาดหมดเลย ข้างหลังก็โอเคอยู่ ไอ้ตลับนี้ก็มีตรงลายปริ้นเนี่ยครับที่มีปัญหาตอนนี้ก็แก้เรียบร้อยนะครับเล่นได้ เหมือนเดิม ครับถ้าใครสายเรโทรสายเก็บ ของมือสองจากญี่ปุ่นนะครับตามสภาพก็จะเจอประมาณนี้ แต่ตลับนี้ ที่ซื้อมาไม่ควรจะเจอ แต่ก็เสือกเจอลายปริ้นขาด ตอนซื้อมันตอนขายมันไม่ได้เทสหรือไงก็ไม่รู้ ส่วนตลับที่ผมประมูลมาเนี่ยไม่เคยเจอนะลายปริ้นขาดเนี่ยเจอแต่ถ่านหมด บางตัวถ่านก็ไม่หมดด้วย แต่ที่ซื้อมาเนี่ยถ่านแม่งหมดทุกตลับเลย ครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับเผื่อมีประโยชน์สำหรับชาวเรโทรเกมเมอร์ต่างๆ ครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ ไปละ